สวัสดีค่ะ กราบเรียนท่านผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ขอนำเสนอ Project Brief เรื่องการพัฒนานวัตกรรมและผลิตภัณฑ์จากทุเรียนอ่อน เพื่อส่งเสริมความเป็นผู้ประกอบการชุมชนของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรมบ้านวังหว้า โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมทบ สันติเบญจกุล และคณะวิจัย เป็นผู้ดำเนินการวิจัยนี้ค่ะ จากการลงพื้นที่สำรวจข้อมูล กลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรมบ้านวังหว้า ตำบลวังหว้า อำเภอแกลง จังหวัดระยอง สมาชิกส่วนใหญ่มีพื้นที่เพาะปลูกทุเรียนจำนวนมากเป็นอันดับสองรองจากยางพารา พื้นที่เพาะปลูกทุเรียนทั้งหมดในตำบลวังหว้าจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบเอ็ด ไร่ จากการสำรวจข้อมูลประชากรในโครงการ ยู ทู ที พบว่าส่วนใหญ่ ประชากรจะปรับเปลี่ยนจากยางพาราหันมาปลูกทุเรียนเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมาก ซึ่งการปลูกทุเรียนมีความยาก และจะต้องอาศัยการลองผิดลองถูกในกระบวนการขั้นตอนดูแล ทั้งใบดอกผล ที่ให้ผลผลิตซึ่งออกผลเพียงปีละหนึ่งครั้ง ชาวสวนทุเรียนให้สัมภาษณ์ถึงอุปสรรคปัญหาในการเพาะปลูก ดูแลและเก็บเกี่ยวผลผลิตคือ ไม่อาจควบคุมคุณภาพของทุเรียนได้เลย อุปสรรคหลักของทุเรียนคือสภาพอากาศ ฝนตก ลมพัด มีลมพายุ บ่อยครั้ง เป็นอุปสรรคใหญ่ที่ส่งผลต่อคุณภาพของทุเรียน ทุเรียนร่วงหล่นก่อนอายุที่จะรับประทานได้ เป็นจำนวนมาก ก่อให้เกิดปัญหาทุเรียนอ่อน เพราะเจ้าของสวนต้องวางแผนตัดก่อนเวลาเพื่อป้องกันผลกระทบจากสภาพอากาศ และหากตัดไม่ทัน ทุเรียนจะร่วงหล่นใต้ต้นเป็นจำนวนมาก จึงเป็นภาระในการเก็บไปทิ้ง เกิดเป็นขยะในชุมชน บางลูกพอจะจำหน่ายเป็นเศษทุเรียนได้ในราคากิโลกรัมละ ห้า บาทเท่านั้น ทีมวิจัยจึงเล็งเห็นโอกาสในการแก้ปัญหาทุเรียนอ่อน ทุเรียนด้อยคุณภาพ ด้วยการนำความรู้มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ แป้งและผงจากทุเรียนด้อยคุณภาพ ให้แก่วิสาหกิจชุมชน เพื่อเป็นต้นแบบและถ่ายทอดองค์ความรู้ สู่สมาชิกในวิสาหกิจชุมชน ได้พัฒนาและสร้างเป็นอาชีพสร้างรายได้เสริมให้กับทุกคน กรอบแนวคิดในการวิจัยประกอบด้วยวัตถุประสงค์ของการวิจัย ตัวแปร Input Process Output Outcome และ Impact วัตถุประสงค์ของการวิจัยประกอบด้วย สาม ข้อ หนึ่ง เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์นวัตกรรมจากทุเรียนอ่อน เปลือก เนื้อ เมล็ด สอง เพื่อให้คำแนะนำ ปรึกษา และถ่ายทอดการแปรรูปทุเรียนอ่อน ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ก่อให้เกิดผลิตผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่สร้างรายได้ให้แก่บุคลากรในชุมชน สาม พัฒนาวิสาหกิจชุมชนต้นแบบด้วยองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อนำไปสู่การขยายผลไปยังพื้นที่ต่างๆ กระบวนการของการวิจัยประกอบด้วย แปด ขั้น หนึ่ง การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการทำต้นแบบผลิตภัณฑ์แปรรูปจากทุเรียนอ่อน แป้งและผงทุเรียน สอง การตรวจวิเคราะห์คุณค่าทางโภชนาการ และการวิเคราะห์ทางด้านกายภาพ เคมี ชีวภาพ เพื่อการรับรองมาตรฐานให้กับผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากทุเรียนอ่อน สาม การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการเตรียมการเพื่อขอรับรองมาตรฐานให้กับผลิตภัณฑ์สำหรับวิสาหกิจชุมชน และการเข้าสู่ผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ สี่ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านเบเกอรี่ จากผลิตภัณฑ์แปรรูปจากทุเรียนอ่อนเพื่อเพิ่มมูลค่า ห้า การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง การจัดทำต้นแบบการจัดทำต้นแบบบรรจุภัณฑ์สำหรับเบเกอรี่ที่มีส่วนผสมจากผลิตภัณฑ์แปรรูปจากทุเรียนอ่อน หก การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวบนพื้นฐานผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชน สู่ความเป็นผู้ประกอบการชุมชนหรือ ดีโฮป เจ็ด การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง การฝึก การจัดทำโมเดลธุรกิจ และการบริหารธุรกิจสำหรับวิสาหกิจชุมชน และ แปด การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการฝึกการทำบัญชีครัวเรือน บัญชีธุรกิจ และการตลาดออนไลน์โดยผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กิจกรรมทั้ง แปด จะแบ่งระยะเวลาในการดำเนินการดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง ถึงกิจกรรมที่ สาม ดำเนินการในปีแรก กิจกรรมที่ สี่ ถึงกิจกรรมที่ หก ดำเนินการในปีที่ สอง และกิจกรรมที่ เจ็ด และ แปด ดำเนินการในปีที่ สาม ผลผลิต ผลลัพธ์ และผลกระทบ ได้แก่ ผลผลิตคือ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ แปรรูปจาก ทุเรียนอ่อน ได้แป้งและผงทุเรียนอ่อน สอง ได้เมนูเบเกอรี่จากผลิตภัณฑ์แป้งทุเรียนอ่อนอย่างน้อย สาม รายการ สาม ได้ต้นแบบบรรจุภัณฑ์สำหรับเบเกอรี่อย่างน้อย สาม รายการ สี่ จำนวนผลิตภัณฑ์ที่ขอรับรองมาตรฐานอย่างน้อย หนึ่ง รายการ ผลลัพธ์มี สาม ข้อได้แก่ หนึ่ง เกษตรกรสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมโครงการไปใช้ประโยชน์ในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตร ร้อยละหกสิบ สอง ผลิตภัณฑ์จากการแปรรูปทุเรียนอ่อนที่เข้าสู่การรับรองมาตรฐานหรือผลิตภัณฑ์สินค้า หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ สาม เกิดแหล่งท่องเที่ยวที่มุ่งเน้นการท่องเที่ยวบนพื้นฐานผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชน สู่ความเป็นผู้ประกอบการชุมชนหรือ ดีโฮป โดยใช้ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากทุเรียนอ่อน ผลกระทบมี สอง ข้อได้แก่ หนึ่ง เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ร้อยละยี่สิบ สอง สร้างอาชีพอย่างยั่งยืนให้แก่เกษตรกร หรือการจ้างงานเพิ่มขึ้น แผนธุรกิจ ประกอบด้วย Key Partner คือเกษตรกรแหล่งวัตถุดิบในชุมชนอุตสาหกรรมผลิตขนม Key Activities คืออบรมความรู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ Key Resource คือการผลิตแป้งผงจากทุเรียนอ่อน ผลิตขนมปัง จากแป้งทุเรียน Value Proposition คือแป้งจากทุเรียนอ่อนเพื่อสร้างมูลค่าเป็นวัตถุดิบในการทำขนมหรืออาหาร Customer Relationship การให้ความช่วยเหลือลูกค้าร้านค้าผู้ประกอบการขนม Channel คือการขายออนไลน์ผ่าน Facebook YouTube ไลน์ My Shop หรือศูนย์ขายสินค้าชุมชน On-site Customer Segment คือร้านค้า ร้านขายขนมเบเกอรี่ ร้านขายของฝาก Cost Structure คือการวิเคราะห์ต้นทุน ค่าทุเรียนอ่อน ค่าต้นทุนส่วนผสม ค่าต้นทุนการดำเนินการ ค่าแรงงาน ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ ค่าโฆษณา ประชาสัมพันธ์ ค่าเครื่องใช้สำนักงาน Revenue Stream คือค่าแป้งทุเรียน ค่าขายขนมจากแป้งทุเรียน ค่าบริการสอนนักท่องเที่ยว ซึ่งปัจจุบันวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านวังหว้ามี สิบสอง ฐาน ก็จะเพิ่มเป็นฐานที่ สิบสาม ทีมวิจัยประกอบด้วย หก คนได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมทบสันติเบญจกุล จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมณีรัตน์ภารนันท์จากคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อังคณารีรัตนานุกุลสิริ จากคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ ดรสุรีพร บุญนา จากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการเกษตร ผู้ช่วยศาสตราจารย์เพียงขวัญเครือผู้ จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และอาจารย์พนุมาตรบุญพดุง จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ความเชี่ยวชาญของแต่ละท่านประกอบด้วย ดังภาพนะคะกราบขอบพระคุณผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ